สำหรับใครบางคนสิ่งนี้อาจดูธรรมดา แต่คนธรรมดาอย่างผมนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คุณเห็นคือการฝึกวาดเส้นคนเหมือนในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก น้ำหนักยังไม่ถึงเส้นยังไม่คม แต่ผมก็ชอบมันนะ ผมยังไม่ละความพยายามภาพที่สองย่อมดีกว่าภาพที่หนึ่งเสมอ เพราะเราได้เรียนรู้ความผิดพลาดจากภาพที่หนึ่งเส้นเริ่มคมขึ้น ความมั่นใจมีมากขึ้นก็อย่างที่เขาบอกแหละครับทำอะไรซ้ำๆเราจะเกิดความชำนาญ สังเกตที่เส้นนะครับ จะดูคมขึ้น น้ำหนักจะแน่นขึ้น สิ่งที่ทำพลาดจากภาพแรกก็นำมาปรับใช้ในภาพนี้ครับ ยิ่งพลาดเยอะ ยิ่งรู้เยอะ หนึ่งปีที่ทุ่มเทก็เริ่มเห็นดอกผล ถามว่าเคยท้อไหม เป็นธรรมดาครับ แค่เราไม่ถอย ถ้าเราไม่ออกไปเผชิญ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน คนเดียวที่จะหยุดคุณได้คือตัวคุณเอง ถ้าเปรียบสิ่งนี้เป็นเหมือนต้นไม้ ผมรดน้ำพรวนดินมาตลอด และมันก็เริ่มผลิดอกออกผล ให้ผมได้ชื่นชมความงดงาม ฝึกฝนตั้งแต่มกราทุ่มเทมาจนถึงพฤศจิกา ผลลัพธ์เป็นเหมือนที่คุณได้เห็นครับ ตลอดระยะเวลาในปี ห้าหก นะครับ สรุปภาพด้านซ้ายเดือนมกราและด้านขวาเป็นเดือนพฤศจิกา ผลงานก็อย่างที่เห็น ความแตกต่างมีให้เห็นอย่างชัดเจนนี่คือดอกผลล่ะครับ ผมดีใจที่ผมทำได้แบบนี้ แต่ผมก็ยังไม่หยุดมันครับ สู้มาขนาดนี้ มีหรือผมจะยอมแพ้มันง่ายๆ ผมเปิดใจและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากปี ห้าหก ผมวาดลายเส้นเฉียงธรรมดา เส้นคมชัดขึ้นก็ดีใจแล้ว ทีนี้ผมทั้งเอาลายเส้นและการเกลี่ยผสมกัน เริ่มเห็นพัฒนาการมากขึ้น ก็มีกำลังใจมากขึ้น สังเกตผลงานเทียบกันนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปมาถึงตอนนี้ผมทุ่มเทในปี ห้าเจ็ด นี่หนักหน่วงมาก จนผลงานออกมาแบบที่ท่านเห็น และผมมีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกคุณ เพราะคุณคือแรงผลักดันของผม เพราะคุณที่ทำให้ผมก้าวมาจนถึงตอนนี้ อาจจะดูธรรมดา แต่อย่างน้อยคนธรรมดามันก็ผลักดันให้ตัวเองพัฒนาทักษะและผลงานมาจนถึงตรงนี้ ขอบคุณนะครับ ท้อหลายครั้ง เกือบยอมแพ้หลายหน ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างผมตลอดนะครับ